รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใดจะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะ
สนับสนุนโดย อีซูซุ มิวเอ็กซ์
ที่คู่ควรกูรูคู่อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
อ้าวกูรูคู่อร่อยกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
สัปดาห์นี้ค่ะคุณอาเรายังคงเกาะติดอยู่ที่ชลบุรี
อือฮึ
แต่ว่าเยื่อนมานิดนึง
ฮะจากหนองมน
ค่ะ
มาอ่างศิลา
ใช่ แล้วพูดถึงอ่างศิลาคุณอาค่ะ ดูข้างหลังเลยสิคะ น่ารักไหมและนี่เลย
นั่นเอง
นี่ กึ้ง อะไรเอ่ย
อ๋อคือเอ่อถ้วย
โอ้ยคุณอา
อ้าว
มาอ่างศิลาก็ต้องครกหินอ่างศิลาสิคะ
เรื่องของครกเนี่ยถึงแม้ว่าฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่านี่คือปัจจัยในการปรุงอาหารคู่กับครัวไทยมาหลายร้อยปีนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆนะ
อืม
แล้วครกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครกหินที่จอยพูดนะ
ค่ะ
มันมีครกกระเบือ
หืม
<laughs> มัน
เดี๋ยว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 แป๊บหนึง
ครกกระเบือ
คุณอาครกหินเคยได้ยิน แล้วครกกระเบือเป็นไงคะคุณอา
อืม อ้าวเคยได้ยินคำว่าสากกระเบือไหมล่ะ
โอ้ เคยได้ยินค่ะ
อ่าก็สากกระเบือมันคู่กับครกกระเบือพูดไปพูดมามันก็ไม่ใช่คู่กับครกกระเบืออย่างเดียวแล้วมันเลยมาคู่กับครกหินด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากคำว่าครกกระเบือมันก็ต้องมีสากกระเบือด้วย
อืมอ้าวแล้วครกกระเบือต่างกับครกหินยังไงคะคุณอา
อืม อ่ะ ครกหินก็คือทำจากหิน
ค่ะ
ครกกระเบือก็คือทำจากดินเผาเขาต้องเอาเข้าเตาไปเผาอันนั้นน่ะมันแตกง่ายกว่าไม่ใช่ครกหิน
อ๋อ ที่เขาเอาไว้ตำส้มตำใช่ไหมคะ
อุ้ยตำส้มตำอย่างเดียวได้เหรอตำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องการความแหลกละเอียดมากเกินไป
อ
อย่างส้มืตำเนี่ย
ม
เราตำบุบๆนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไอ้อย่างเงี้ยตำพริกแกงอย่างเงี้ยต้องการโอ้โหละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ความละเอียด นั้นก็แสดงว่าเจ้าสากกระเบือเนี่ยเขาคู่กับครกที่ทำจากดินเผาที่เรียกว่าครกกระเบือนั่นเอง
อืม อือฮึ ใช่แล้ว
แต่ว่าครกหินของเรานะคะ วันนี้คุณอาจะต้องหาข้อมูลมันแน่นอยู่แล้วแหละ
ครกหินเนี่ยที่มีชื่อเสียงก็ต้องอ่างศิลาเราจึงได้มาที่นี่แต่ว่าคนที่จะรู้ดีเดี๋ยว
นัดเขา
นัดเอาไว้แล้ว
นอกจากมาดูครกหินเนี่ยเราจะได้ทานน้ำพริกจากครกหินอ่างศิลาเลยหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เขาตำจากครกหินนี่หรือเปล่าแต่ว่าร้านที่เราจะพาไปเนี่ยนะที่อาจะพาไปเนี่ยอยู่ที่อ่างศิลานี่แหละ
อืม
แล้วอ่างศิลานี่ไม่ใช่ได้ชื่อมีชื่อเสียงแต่เรื่องครกหินอย่างเดียวนะ
ค่ะ
โอ้อาหารทะเลเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงมีหลายร้านอร่อยอร่อย
โอ้โห
อ่าแล้วก็สงสัยว่าจะตำน้ำพริกจากครกหินนี้ด้วยนะ
นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวอดใจรอชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวนะคะกลับมาพบกันค่ะ
เรื่องราวที่เขาควรกูรูคู่อร่อย